ครับสวัสดีครับนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เป็น โครงการทางเท้าเพื่อน้องโดยชมรม We Are the One Original Group โครงการที่2นะครับขณะนี้เวลา เที่ยงคืนพอดีเป๊ะนะครับของวันที่ 4 ธันวาคม 2552 นะครับ เราจะขณะนี้เรารวมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ตลาดสด ลานตลาดสดบางปูแลนด์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกับสมาชิกในชมรมที่ตอนนี้เตรียมตัวที่จะออกเดินทางแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับสมาชิกในชมรมนะครับ ตอนนี้รถเราเนี่ยมารวมตัวกันทั้งหมดวันนี้19คันนะครับที่จะไปในขบวน เดี๋ยวตอนนี้สมาชิกรอเราอยู่นะครับเดี๋ยวไปพบกับสมาชิก นี่ก็เป็นรถในชมรมของเรานะครับที่จะร่วมเดินทางไปโรงเรียนบ้านองศิษย์ นี่ก็เป็นสมาชิกในชมรมนะครับที่ มีจิตใจเดียวกันนะครับที่จะร่วมเดินทาง ไปทำโครงการทางเท้าเพื่อน้องครั้งที่2นะครับที่โรงเรียนบ้านองศิษย์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็พร้อมนะครับพร้อมไหมครับทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมครับทุกคนพร้อมหมดเลยนะครับ
จ่ายเปล่าจ่ายเปล่า จ่ายเปล่า จ่ายเปล่า ไม่ใจ จ่ายเปล่าจ่ายเปล่า ใจ เอาให้ชัดๆนะชัดๆนะ
เอาวันนี้ก็มี นักศึกษานะครับแล้วก็คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีศูนย์สมุทรปราการนะครับมาร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ และเดี๋ยวพบกับผมแล้วก็สมาชิกในชมรมได้ใหม่ ที่ปั๊มที่เราจะแวะพักนะครับเดี๋ยวพบกับพวกเราได้ใหม่ตอนนี้เราขอออกเดินทางครับ
รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอ ก็ชีวิตไม่ยืนไม่ยาวสักเท่าไหร รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดี ก็ทำให้ไหว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไหว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร
ขบวนเข้าซ้ายสุดเลย เสกขอบคุณมากเสกขอบคุณมาก
เนี่ยมีขบวนนำหน้าเราไปรถประมาณใกล้ๆเราอ่ะมีคันติดคันหนึ่งไฟอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย พ้นด่านหรือยังครับคันสุดท้าย
ยัง
เดี๋ยวความเร็วรอนะครับเลนซ้ายสุดนะ พี่เคนพ้นด่านแล้วแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวต้องให้ท็อปอ่ะ
ได้ครับคันสุดท้ายใช่ไหมพี่
โ
โอเค
สงสารคนเปลี่ยนประเก็นใหม่เลย สารก็หน่อย กดใจรับบัตรกันไว้แล้วขึ้นไปเลยอ่ะ
10 สนิท40สนิทเลยนะครับ
แล้วเนี่ย
อยู่ขวาไปก่อนอยู่ขวาไปก่อนน่าจะเข้าลำบาก ก่อน โอเคงั้นเข้ามาเลย
เข้ามาครับ ตรงกลางถูกต้อง แล้วเข้าไปเข้ากลางนะ
เข้าไปกลางก่อนแล้วเข้าขวาสุดเข้าไปกลางก่อนนะครับอยู่กลางก่อนพี่เคนคันสุดท้ายแจ้งให้ทราบด้วย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยปิดกลางแล้ว
เข้าได้เลยถูกต้อง
โอ้
เข้าเลนกลางได้หมดทั้งขบวนเลยพี่เคน
โอ้
โอเคเข้ามาทั้งขบวนเลยครับเลนกลางนะครับ
ชีวิตนี้สั้นจะตาย